สี่ห้าหกเจ็ดแปดพันก็อันนี้ก็เป็นเงินค่าสร้างเพิ่นเป็นเอาเทื่อที่สองเลยเนาะไอ้แก้วเนาะ
โดยโดยโดย
เออวันนี้ทางเฮาก็สิมอบให้ทางพ่อตู้
โดยโดยโดย
แปดพันและให้พ่อตู้ให้ทางไอ้แก้วแล้ว
โดย โดยโดยโดยอ่ะ
ให้พ่อตู้ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นในอีหละนบมือขึ้นนะลูก
โดยโดยอ่ะเนาะโดยโดย
เลย
ขอขอบบุญ
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุกูสู่คนมื้อนี้ก็มาพ้อน้องไอเดียเก็บแม่บุญอีกแล้ว
โดยกะสบายดีเด้อเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะโดยมาพ้อกันตอนนี้ก็มาทางเฮือนน้องไอเดียคือเก่ามื้อนี้มาเบิ่งว่าทางสร้างเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดต่อบ่มื้อนี้หรือว่าจั่งใดเนาะยังบ่ได้เข้าไปถามผู้ทางอ้ายแก้วเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่อีหล่ากินข้าวแล้วบ่ลูก
ยังบ่ได้กิน
เอ้าเจ้าคือบ่กินพร้อมเพิ่นลูกอืมได้จังกินเด้อซะทันได้กินจักคำนี่
โดย
กินแล้วบ่โอวัลตินแม่บุญซื้อมาให้อะ
ยัง
โอ้ต้มแล้วบ่น้ำร้อน
ยังบ่ได้ต้ม
โอ้ผู้อีหล่ะมองกล้องผู้โดยยังบ่ทันได้กินข้าว
โดย
อืมเห็นได้เฮือนใหม่เดี๋ยวบ่อยากข้าวบ่ต้องกินเด้อเออมื้อนี้มัดผมงามแน่มื้อนี้เกลี้ยงอ้อยซ้อยอยู่มื้อนี้อืมได้แล้วบ่เพิ่นประกาศแล้วบ่เข้าโรงเรียนน่ะ
ยัง
ยังบ่ประกาศอยู่โอ
โดย้
เช้าแล้วไข้น่ะ
เช้าแล้ว
เบิ่งไข้บ่คืนนี่
บ่
อืมอย่าไปเล่นไกลเด้อมันตากแดดเดี๋ยวมันสิบ่สบายบ่ให้แข่งฝนมื้อนั้นแม่บุญเห็นเจ้าเล่นขี้ตมแข่งฝนเจ้าอย่าเล่นเด้อมันสิบ่สบายเด้อล่ะเด้อ
โดย
คันบ่สบายเด้อสิเสียบตูด <laughs> เสียบสองข้างนี่มื้อนั้นเสียบข้างสิข้างได้มื้อน่ะ
ที่ครั้ง
นี่บัดนี้เสียบข้างนี้ได้บัดนี้คันบอกบ่ฟังเออ
โดย
บ่ให้ไปแข่งแดดแข่งนายแข่งฟ้าแข่งฝนแต่มันบ่สำบายเด้ออีหล่ะเด้ออืมเฮือนก็ใกล้สิแล้วแล้วอีกจักมื้อเด้สิแล้วบ่ได้ถามสร้างมื้อนี้ก็เนาะเฮามามื้อนี้ก็เดี๋ยวแม่บุญทางได้ยินทางสร้างแก้วเพิ่นว่าอยากอยากอยากเบิกเงินว่าซั่นแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเบิกเท่าใดเดี๋ยวสิไปถามทางอ้ายเพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้แจ้งมาเนาะว่าอยากอยากได้เงินเพราะว่าพอได้ไปใช้จ่ายแหละเพราะว่าเพิ่นก็ต้องใช้จ่ายเติมน้ำหมอกน้ำมันเพิ่นการไปมาเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นว่าก็เลยสิไปถามทางเพิ่นว่าเพิ่นสิเบิกเท่าใดตอนนี้เพิ่นก็กินข้าวกินน้ำอยู่แล้วก็สิไปถามเพิ่นนำว่าเพิ่นสิเฮ็ดเวียกอยู่พี่ต่อหรือว่าสิไปไสต่อมื้อนี้เห็นเพิ่นยังบ่ทันได้ลงมืออยู่ได้มื้อนี้บ่ล่ะสร้างเฮ็ดแล้วบ่มื้อนี้
โดย ยัง
ยังโอ้ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปถามเบิ่งทางอ้ายแก้วเพิ่นก่อน แล้วสิเอาขนมไปให้น้องไอเดียไปแจกน้องๆอ้ายๆกินน้ำกันเนาะล่ะเนาะ
โดย
นั่งดีๆกว่าอีหล่ะนี่นกมือขึ้นเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อไปทางผู้ใหญ่เนาะที่ว่าไว้วางใจเฮาให้เป็นสะพานบุญให้ก็ขอบบุญขอบคุณได้หลายให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันว่าทางสร้างเพิ่นสิเบิกเงินเท่าใดเนาะล่ะเนาะ
โดย
อีหล่ะเด้บ่ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่บ่ลูกนบมือขึ้นเด้อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี ที่เฮ็ดเรือนให้น้องไอเดีย ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้แม่ยืนเด้อสาธุ
โดยเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันไปเอาขนมไปแจกทั้งไอ้ถ้วยทองก่อนอีหล่ะปะ
ใจเด้อแม่บุญ
โดยป้าเอาไป
ขอบคุญขอบคุณเด้อแม่บุญ ที่เอาขนมให้น้องไอเดีย
โดย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้แม่ยืนเด้อสาธุ
โดยป้าไปปั่นไอ้อ้ายเพิ่นกินน้ำปะละปะ อืมโห เฮ้ยทางไอ้ถ้วยทองอ่ะสบายดีเด้อ โดยให้ไอ้ถ้วยทองแน่ ถุงนึงไอ้ถ้วยทองกินเป็นบ่ขนมนี่
ไอถือทองก่อน
โดยผู้ผู้นี้ได้ไผอันนี้ ฮะ ฮะนบมาลูกนบมา
ใจเด้อ
โดยหมู่เจ้าวะ
โดย
ไปไปให้ทางไอ้ถ้วยทองนำ ค่อยเดี๋ยวก็แล่นแห้งแท้บ่ทันเด้ออันนี้ โอ้
อันนี้
สบสบายดีเด้อแก้ว โดยอ้าวนั่งบาสบายดีทุกคนขนมขนม
โอ้ ขอบใจหลาย
โดยอาจารย์ทุกคนลูก โดย
อ่ะ
อาน้องดาว อ้าว
อ่ะ
<laughs> เอาข้าปองแล้วบ่ <laughs> โอ้ โดยอาอีหล่ะ ไปเก็บไว้กินลูกบัดนี้เบิดคบกันแล้วบ่
พบกันแล้ว
คบกันแล้วโอ้พ่อตู้เด้ อืมนะมาทางพ่อตู้ก่อนได้แก้วจักหน่อยทีนะ
อ้าวอีพอทองนั่งมา
สบายดีพ่อตู้ อืมกินข้าวแล้วบ่เจ้า บ่อืมคือไปนั่งทั้งพุ่นลูก เออ
ว้าว
ว้าตู้ไผอันนี้
ตู้ไอ้น้อย
โอ้ ตู้ฟังเพลง
แซ่บบ่ขนมน่ะ
ครับ
อ่าได้ซื้อขนมใหม่เพิ่นกินมักอยู่บ่ขนมอันนี้
มัก
มักอืมแซ่บบ่
โดยมักแห้งขนมเนี่ย
เจ้าจะไปตากแดดเด้อ
โดย
โดยมื้อนี้ก็เฮาทางสร้างเพิ่นอยากได้เงินมื้อนี้ก็เลยสิมา ไอ้ เอาเงินให้ทางสร้างเพิ่นนำบัดเฮาไปมอบเงินนี่ก็สิให้ทางประตูไป นำคือกัน
ทางนี้จากองค์การเนาะ
อืมโดยเพราะว่าสร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปนำเพิ่นก็บ่มีเงินใช้ก็เลยเบิกไปนำแน่
ไปนำ
เพื่อเป็นการใช้จ่าย
น้ำมันรถน้ำมันราง
โดยแม่นแหละอ่ะเดี๋ยวเฮาไปหาทางไอ้แก้วกัน
ได้ได้
จังหน่อยจังหน่อยเฮาสิมาเจ้า
ได้ได้
เด้อกินใช่ล่ะเจ้าอยากขนมเด้อให้บุญไปกัน อืมสิ <laughs> กินขนมกินขนมโอ้ยบ่ได้ยายบอกแก้วบ่มื้อนี้
ที่ให้น้องเสือทองกับน้องดาวเทคาน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้สร้างใหญ่
เอออยู่ภายภายแน่อยู่มื้อนี้
สร้าง สร้างเสือทองสร้างน้องดาว
น้องดาวกับน้องสายทองบ่โอ้สร้าง
โดย
เป็นขี้น้อยก็เฮ็ดเป็นเบิดทุกแนว
สร้างใหญ่เลย โดยจะให้ประเทศคาน
โดยน้องหลา
น้องหลาเด้
โดนไปโดนมาน้องหลา
น้องหลาวโดดไปต่อมา
น้องหลาโดดไปโดดมา <laughs>
เวลาเวลาเพิ่นประกอบแบบแล้วให้น้องหลาวไม่หิวปูนให้สองคนเท้
โอ เพิ่นสิเทคานอยู่พี่
โดยเทคาน
แต่
ทับหลังแน่
โอ้อันนี้บ่
โดย
แล้วทั้งพวกอ้ายแล้วสิพากันไปทั้งพุ่นบัดนี้
โดย
อืมโดยโอ้โห
ว่าทางบอกเก้าคนไปทาง
บ่ก้าวเด้ไปไสคือบ่เห็น
ไปทางหญ้านั่นนะเพิ่นนะ ทางห้องการนั่นแหละเบิดบ้านเพิ่น
โอ้แม่นบ่
โดย
บ่บ่ก้าวเลยบ่ได้มาเฮ็ดเวียกนำมื้อนี้
โดย
อืมๆๆๆโดย เพิ่นสิขึ้นเทคานพี่ อ้าเบิ่งขึ้นเทิงก่อน อืม
เอารอเบิ่งนะบ่ข้างใน
เฮ้ยยังอยู่ได้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อขออนุญาตเลาะในก่อนให้ไอ้แก้วเพิ่นเฮ็ดเวียกข้างนอกกันเดี๋ยวในสิออกมาได้เด้อ
อืม
เข้าไปทางในก่อน <laughs> อ่ะตามสบายเด้ออยู่ด้านนอก อืม
เอาละ
ไวดอกอ้ายเนาะ จักว่ามื้ออื่นแล้วว่าจักก่อนี่
ใส่เทคานแล้วมามาก่อ
ลุยเลย โบกนี่ประมาณจักมื้อโบก
บุเกินสามมือ
บ่เกินสามมื้อ
โดย
จบ
ล่าสุดสามมือ
จบเทพื้น
เห็นไว้เห็นไว้กับนอกมือหนึ่งในมือหนึ่งเท่านั้นแหละ
เฮาว่าไวเลยเฮาว่า
น่าจะเป็นมือเดียว
คันว่ามันมีครบมันก็ไวเนาะ
โดย
เบิ่งปูนก่อนยังแค่สอบ
เออมัน
เบิ่งดู
บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งเลยมันขาดเลย
เบิ่งดูไอ้
เบิดเลย
อืม
ยัง
โอ้
ยังหลายอยู่
ยังสิบสิบห้าสอบ แม่นบ่
บ่พอเนาะตอนสาม
หก แปด
สิบห้าบ่แม่นบ่ เก้าสิบห้าไอ้แก้ว
ได้สั่งมาอีก
แต่พอดีมาตัวหนึ่งเทพื้นเทพื้นก็
<laughs> โดย
ประมาณสิบ สิบสอบเทพื้น
โดย ก็แล้วกัน มันบ่มีหม่องอันนั้น ใครอยู่ปูนมันอยู่ใกล้เด้ เออผู้ทางน้องดาว
หมื่นหมื่นที่เทพื้น
โอ้มาอื่นเทพื้นบ่
เทพื้น เลย
โอ้
เทพื้นเลยหมื่นเทพื้นพื้นแล้ว เพื่อก่อก่อแล้วแล้วมันสบายสบายเวลา นี่แหละดินนี่แหละจะจะลงกับบ่กล้าบ่ได้ดินยังบ่เต็มอยู่เพิ่นว่า
แม่นบ่อ้ายบ่น
อ้าย อ้ายเว้าเว้านำเพิ่นตะกี้เพิ่นว่าก่อ
เพิ่นว่าแนวใด
ก่อก่อนสิเอาเอามาใส่ให้ดอก
โอ้เพิ่นว่าบ่
แต่แต่ตอนนี้ก่อแล้วยัง
จักสิแนวใด
ยังสิม้อย
ไม่ยัง
อืม
ยันบ่วิดเข้าน้องหลายอยู่จะได้หาดินมาใส่
แม่นบ่
ใส่ยังบอก
ดินนี่
ดินเพิ่นน่ะ
ผ่าน
บ่พอเด้
พื้นนี่บอก
ก็สิได้ตักทรายนี่แหละ
มัน มันต่ำเนาะอ้ายเนาะ
เอาทรายใส่ก็ได้
มันต่ำเนาะ
เราต้องสั่งทราย
โดย
ให้คุยคุยคุยกับเราก่อนคุยกับเราเบิ่งนำ
มาเพิ่มอีก
แต่ธรรมดาได้เอาเดมาเข้าอีกนะดินเนี่ย
แต่ตอนแต่เอาเข้าตะวิดก็บอกอยู่ว่าให้ใส่เต็มๆเด้อเฮาว่าเผื่อมันยก
เอามาเข้าอีกเพราะว่ามัน มันบ่เต็มอยู่แล้ว บอกแล้วอันอันมาบอกกับ สองเทื่อมาบอก
อื
กลับมาก็ยังซ้ำเก่าอยู่
ม ตอนอ้ายมาบอกก็มาบอก
โดย
น้องก็บอกคือกันว่าไอ้ก้าวเอ้ยใส่อีกแหน่เด้อว่ะ
ก็บ่จักแนวสิเว้าละ
<laughs> โดย
อีตามผู้เสียดเนาะ
โดยแม่นแหละอ้าย
บ่เป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวน้องหลาจัดการเอง
ให้น้องหล่าจัดการเองเด้อ
โดย ตักทรายเข้าในแล้วน้องหลาบ่ได้หาดินอื่นแล้วน้องหลาใส่ดินทรายได้
แม่นบ่
โดยแต่ต้องสั่งทรายมาเพิ่มอีก
เออนี่
เพราะในใดมันก็บ่พออยู่แล้วทรายเอามาจากรถหนึ่ง
โอ้ แม่นแม่นแม่น
อ่าปกติก็คือแต่ก็ได้ก็
เป็นได้ได้อ้าย
อืมคือนี่นี่ก็ให้บ่เก่าเอาดินมาเขาว่าเราผู้มีรถไถเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ขุดขุดใส่รถไถบ่บ่เกิน สองคันดอกทางหน้าก็ได้
ทางหน้ากับทางหลังเนาะ
โดยสองคันรถไถก็น่าจะพออยู่
อืมแม่น
เห็นเฮาเอาแต่ดินทรายก็สิบ่ไหวแหละ
มันก็มันแพงเด้เนาะดินทรายมันแพงไหน
บ่ไหวแล้ว รถหนึ่งเจ็ดแปดแสนเนาะมาถมดินลา
เฮ็ดเป็นแผ่น ใครบ่เจ็ดแปดแสนล้านหนึ่งแหละ
ตกตกล้านเนาะสอง
ตกล้านได้อ้ายเอ้ย
สองล้าน
ทางแห่นี่บ่แม่นล้านปลายบ่เดี๋ยวนี้แต่เฮาก็ยังช่วงขี้สั่งไปเฮือนน้องเข็มนี่
ก็สิบ่ไหวนะ
ก็สิโอ้ มื้อนี้คือเทคานตัวนี้แม่นบ่อ้าย
โดย
กับหัวนี้ กับตัวนี้เนาะ สามคาน
ตัวนี้สามคัน
มื้อนี้สามคานถือว่ามื้ออื่นนี่ได้ตั้งแก้วนะ
ตั้งลูกแก้ว
คันได้กลับ
ทำนี้ตั้งลูกแก้วก่อนแล้วน่าจะแล้วอยู่
แล้วเนาะเพราะว่ามันมันมีแต่คนเป็นเนาะอ้าย
โดย
ก็เลยไวแหน่จักหน่อยอืม เฮาสิย่างเบิ่งมาทางกระสอบยังเด็กตะปูระวังเหยียบได้ไอ้แก้ว
เล็ก เล็กปูเอามาแต่เฮือนเฮือนน้องโบขี้ข้านเวเฮือนเรามาเลย
โอ้จันว่าหะย่านย่านเฮาเจ้าลงเหยียบดอกน่ะพ่นบ่รออยู่เอาไว้ลบแน่
บ่บ่เสียดอก ว่าสิบ่ให้ตกเหียเสียหายดอกหักษาอยู่หักษาได้ดีอยู่
เออเด็กตะปูน้องโบบ่มัดไว้อ้าย
โดยเฮือนน้องโบ
เฮาย่านเจ้าเหยียบบ่แม่นหยังดอก <laughs> เหยียบนี่โอ้ยเครื่องเวียกแล้วเจ้า เออผู้ทางน้องดาวเพิ่น พากันงัดคานออก เลย
ไปฟังนี่ละ
เอ้า ไว้นี่แหละไว้ลบๆนี่พอจุมเจ้าย่านจุมเจ้าเหยียบดอกบ่แม่นหยังดอกเฮานะ อืม มื้อนี้เพิ่มพลังแล้วบ่
มันบ่บ่รอดแล้วกิน
ฮะ
บ่รอดแล้วกิน
เอาเป็นได้อ้ายเป็นได้ใด
สุขภาพบ่ดี สุขภาพบ่ดีปานใดกินยันเป็น้น้ำกินเอ็มร้อย
โอ กินเอ็มร้อยหลายบ่อ้ายบัดนี้บ่กินเนาะเอ็มร้อยเนาะ
บีบหัวใจเลยเจ็บ
โอ้
เจ็บหน้า
งดก่อนงดก่อนเดี๋ยวอ้ายจังได๋มันเจ็บบ่เดี๋ยวนี้กะเจ็บเจ็บหน้าเอิกนี่
โดยไปไปคลินิกเช้านี่เพิ่นว่ามื้อแลงมื้อแลงถ้าบ่เซาให้เพิ่นให้มาซักยา
ฮะ เอาจะไปคลินิกไสน่ะ
คลินิกนะคลินิก
บ่แม่นสุขศาลานี่บ่
ลุ่มลุ่มมันใกล้นั่นบ้านสมบัติวิไล
โอ้เบิดหลายบ่นะ
เพิ่นกั้นทางคลินิก ก็บ่แพงแล้วเพิ่นเอาแต่ค่ายา
อื
ประมาณห้าสิบพันกีบ
มเพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นว่า
ก็เส้นเจ็บเส้นอยู่เจ็บเส้นเจ็บตา
เจ็บเส้นแบบเฮายกหนักหลายเนาะ
โดย
โดย
เส้นจิก
อืมแล้วเฮาว่าว่าทางอ้ายว่าอยากอยากอยากเบิกเงินอยากหยังนี่บ่
โดยโดย
อืมกะเบิกเท่าใดอ้าย
เบิกเบิกกันแปดพัน
อ๋อเบิกแปดพันก่อนแล้วยังค้างไว้มื้อนึงเนาะ
โดยแล้วมาจะเอา
โดยเออๆได้ๆเดี๋ยวจักหน่อยเฮาให้เดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งรอบๆก่อนเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดยบ่เป็นหยัง
โดยระวังไม้ถือหัวเด้ออ้ายแก้ว <laughs> ยันไม้ถือหัวเนาะเดี๋ยวทั้งน้องเลาะออกมาเบิ่งพี่ก่อนอืมพี่โอ้น้องดาวขึ้นผู้เดียวเลยบ่อืมล้มได้อีล่ะขึ้นมาเด้อไผสิมาจับน้ำน้องดาวอ๋อเด้อเด้อเด้อ <laughs> ขึ้นมาน้องล่ะขึ้นพุ่นบ่อืม
ไปเลยนะ
ฮะ
ว่าไปไปไปก่อนแล้วไปหาวิธีขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ตามไปเนาะอืม
ถามเลยรายละเอียดคือเพิ่น
หืม
เพิ่นเพิ่นมีในครอบคงสมสาบ่ในเรือนเพิ่นเนาะ
เพื่อนไผ
ลืมลืมบอกบอกเพิ่นครอบไว้เด้อ
เฮาบอกแล้ววานนี่
บอกแล้ว
เฮาไปบอกเพิ่นอยู่วานนี่ว่าหรือว่าเราเราลืมอยู่บ่เพิ่นเฮาว่าเพิ่นสิไปหาหน่อไม้แต่เช้านะ
จังได อืม
เพิ่นคือจะกินแกงหน่อไม้ก็ไปหาแกงหน่อไม้มาให้สร้างกินแน่ <laughs> กินแต่อาหารดุแล้วเฮาว่า <laughs> ได้ยินแล้วว่าเราสิไปหาหน่อไม้ว่าซั่น
อืม น้ำใหม่ในกอแล้ว
หึ
น้ำใหม่ในกอแล้วมันไม่ได้
มันยาวเลยเด้อ้ายเราว่าสิไปหามาไว้ต้มไว้หยังนะเทื่อคิดอยากต้มก็กินแล้วว่า
สุดยากอยู่
เนาะบ่ได้กินแต่ดนนะได้
หาบ่ได้กินมื้อไม่ได้คากับคาหมดเลยกัน
ก็ได้บ่ได้กินแกงหน่อไม้เลย
ว่าต้มต้มน้ำใหม่ก็
ต้มหน่อไม้ก็บ่ได้กิน
เอาซื้อมามันก็บ่ได้กินคาเวียกคาเวียกไว้นะว่า
<laughs> บ่ได้กินเช้า
ต้มต้มต้มอีกวันแรงวันนี่ก็คือเก่า
<laughs> ทางคนไปแล้วโดย
คาเวียกคือเก่า
อื
อยากไปเฮ็ดเวียกตลอดเลยบ่ได้กิน
ม โดย
อย่างมันถึงน้ำใหม่ยังได้กินดอกบ่มายามมาแล้ว
อืมๆอ่ะจังซั่นก็มีแต่ทางเฮาสิมอบเงินให้ทางอ้ายแก้วก่อนเนาะไปนั่งเอาอยู่พุ่นบ่อ้ายเนาะอยู่เตียงก็ได้เนาะ
ไต่คอวะก็ได้ไต่คอลงเลย
อืมโดย อ่ะลงมาพี่ก็ได้เด้อ
ไปย่ามันสิไต่คอเมียเลย
เฮ้อบ่เฮาบ่ไต่นะเฮาลงทางลัด โอ้ยว่าเออทางน้องดาวเดี๋ยวเฮาสิมอบเงินให้ทางไอ้แก้วก่อนเพิ่นต้องไป อืม โดยพุ่นแหละ เดี๋ยวจักหน่อยตามไปเด้อมาแหละ
โดย
เด้อ <laughs> ให้เพิ่นไปก่อนจักหน่อยตามไป
คือบ่เอาสายแต่มันจังมาตรฐานตอนนี้ให้ให้ช่วยซะ
เฮ้ยน้องไสล่ะเว้าเว้าบ่ถูกบ่กี้นี่ <laughs> บอกเลยบ่ถูกก็บอกเด้อ โหน้องดาวอยู่เทิงโห เออ นี่แหละเพิ่น อืม เด้อเอาบักละสบายดีลูก
ไปดี
เด้อ
ใครใครโยเพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังสิมาจังซี่ก็ได้
อืมอืมอืมเด้อฮะ
เพิ่นสิออกสิออกมาล่ะ
โอ้สิออกมาแล้วบ่พอดีเลย มาพี่สายมานั่งอยู่พี่มา
เพิ่นหลับเจ้าไม่ออกบ่หลับเพิ่น
อืมพอตู้มาพี่เด้อ
ว่าฮอดน้องมึงเนี่ยเพิ่นโทรหา
อืมเพิ่นมากำลังมาบ่เดี๋ยวนี้
เก็บเก็บสังกะสีขึ้น
โอ้กำลังขนเครื่องคนขึ้น
เดี๋ยวเพิ่นโทรเบอร์ลองเบิ่ง
พอดีพอดี ติ๊บข้าวได้สักไปก็บ่เอาไปไว้บ่ อืม อีหล่าติ๊บข้าวไปไว้ในลูก เอาติ๊บข้าวไปไว้แล้วมานั่งพี่ล่ะ อืม มามามาติ๊บข้าวไปไว้แล้วมานั่งอยู่พี่ เออ โอ้โหระวังได้น้องหล่าเอาเอ้ยจับมันมันเด้อ
เออไปหลายหลายคนไหมหลบเก่า
โอ้ ฮะ
ไปปั๊มรักไฟฟ้าเปลี่ยนรักไฟฟ้า
เห็นไปเบิดเราไปยังสาย
เออน่าน่าจะไปหมดเดี๋ยวว่าละละ
ไปเบิดเลยมันจังแล้วเฮ็ดคือเบาเตียงแล้วว่านี่ เขาขึ้นขึ้นนั่งอยู่ทางเลย ขึ้นไปอีกล่ะ
ละ
อืม
ละน่าจะไปหมดไปปั๊มรักไฟฟ้าเด้
ไปเบิดทุกคนเลยเพราะว่า เฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้เลยมื้ออื่นเลย
รัก
โดยถ้าไปพร้อมกันเลย อืมอ่ะมา อ่ะฮะมาอ่ะลูกละมาจับกล้องอืมเลย อืมอืมโดย ให้ละยับเข้ามาทางพอสร้างยับไปทางพอสร้าง โดย เดี๋ยว อืม ใส่ประตูกันก็ได้ คือทางนี้เจ้ากับ บัดนี้ก็ทางเฮาเนาะพ่อตู้
โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เป็นเงินของผู้หลักผู้ใหญ่เนาะสิมอบเงินให้ก็คือเฮาสิมอบให้เจ้าก่อนแล้วก็จะให้เจ้ามอบให้ทางไอ้แก้ว
โดยโดย โดย
ไป เพิ่นว่าเอา แปดพัน บ่อ้ายเด้อ แปดพัน ก่อนเพราะว่าเพื่อการใช้จ่ายการไปมาเนาะ
โดย
<laughs> ก็ยังค้างอยู่อีกเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้ทางเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นก็ บัตรโตที่มื้อนึงนี่บัตรแล้วบ่จังเอาบัดนี้อ้ายอืม เอาเบิ่งหาก็สิเอาเงินให้ทางไอ้แก้วเพิ่น <laughs> เพราะว่าน้องๆเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะ โดยแม่นแหละ
นำมาไปขี่ไปขี่มานี่แหละ
แม่นไปไปหันไปนี่เนาะ
เติมเรื่อยๆเนาะ
ที่จอดที่จอดไว้ก็บ่เป็นมีรถ
แม่น
บ่เติมไปบ่ได้เลย
เพราะว่าบ่บ่มีรถ หัดบ่ขี่บัดเดี๋ยวบ่เป็น
อืม
แม่น
เอาก็สินับ
เฮ็ดบ่ชื่อเขาจะขี่
เนาะ อืม เอายับยับไปอีกจักหน่อยก็ได้เด้อเฮาก็สินั่นจักหน่อย
เบิ่งละ
อืม เด้อล่ะเห็นอยู่บ่ลูก
อืม
หึ
อืมพอละ
อืมอืมเพิ่นสิเอาแปดพันก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพัน ก็อันนี้ก็เป็นเงินค่าสร้างเพิ่นเป็นเอาเทื่อที่สองเลยเนาะไอ้แก้วเนาะ
โดยโดยโดย
เออวันนี้ทางเฮาก็สิมอบให้ทางพ่อตู้
โดยโดยโดย
แปดพันและให้พ่อตู้ให้ทางไอ้แก้วแล้ว
โดย โดยโดยโดยอ่ะ
ให้พ่อตู้ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นในอีหละนบมือขึ้นนะลูก
โดยโดยอ่าเนาะโดยโดย
เลย
ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ที่เฮ็ดเฮือนให้
ที่เฮ็ดเฮือนให้มาช่วยเหลือเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อแต่นี้ต่อไปให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ บ่ให้เหตุมาพานบ่ให้มานมาไก่เงินที่เพิ่นมาช่วยเหลือหัน ขอให้ไหลกลับคืนให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าให้ได้กว่าเก่า ทีนี้ต่อไปขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห่งจงรักภักดีเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีขอขอบบุญขอบคุณเมื่อทุกคนทุกคนเนาะสาธุ
โดยเนาะให้ทางพ่อตู้นับเบิ่งดู
เบิ่ง
ครบอยู่บ่
หนึ่งสองสาม
โดย
สี่ห้า หก เจ็ด
เอาซ้อนกัน <laughs> โอ้
<laughs> ชาติกัน แปดพันครบแล้วครบแล้ว
โดยอันนี้ก็เป็นเงินน้ำพักน้ำแรงของผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมาซอยทั้งน้องไอเดียเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้
โดย โดยโดยโดย โดย อ่ะ
อ่ะไอ้แก้วนับเบิ่ง
เจอสาธุใจ
นับเบิ่งเด้อ
บ่บ่หนักแหละมันหลาย
เฮ้อบ่นับบ่ <laughs> เ
หลาย หลายคนนับเลยเนาะ
หลายก็หนัก
ออโดยโดย
อ่าได้ได้ได้
แต่ใจมันได้มันก็ครบ
อีหล่าได้ลูกขอบคุณขอบคุณนะลูกว้าวนะลูก
อ่าขอบคุณขอบคุณนะลูก
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ที่เฮ็ดเฮือนให้น้องไอเดียความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัยให้มันยื
หายเจ็บหายจน
หายเจ็บหายจนหายพยาธิ
หายพยาธิโรคา
ให้เพิ่นเว้า
โรคา
เออสาธุเด้อ
เองเลยเนาะสาธุคือการเฮาก็ได้
ได้
สาธุเบิ่งเด้อ
ได้ได้
เด้อที่ถ่ายรูปเพิ่นก่อนจักหน่อย
ไป
ก็โอเคเนาะเฮาก็ได้จ่ายเงินให้ทางไอ้แก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ผู้ อืมผู้ โอ้เอาค่อยๆ <laughs> ทางน้องไสล่ะ ตามสบายเด้อ ทางน้องไสล่ะเพิ่นก็ถ่ายคลิปอยู่เนาะ โดยอ่ะตอนนี้เฮาก็ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบ่าวเก้ามาแต่ไสเนาะ โดยสบายดี
มาเฮ็ดเวียกรวมบ้าน
โอ้ แม่นบ่
โดยเพิ่นพาเฮ็ดเวียก
โอ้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 โดยโดย
กับปะทั้งเวียกร่วมบ่ได้เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่น
ว้า โอ้โดยโดยอ่ะตามสบายเด้อ โดยก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้เอาเงินมามอบให้ทาง อ้ายสร้างเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญเด้อที่ว่าไว้วางใจเฮาให้เป็นสะพานบุญให้ก็ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้เพิ่นเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนๆแล้วก็ขอบุญขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วไปก่อนเด้อสบายดี บ่ทุกคู่ทุกคน <laughs> ว้า ไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยพบกันในคลิปต่อไป ไปแล้วบ๊ายบาย